แม่น้ำโขงเป็นแม่น้ำที่ทำหน้าที่แบ่งสรรปันเขตแนวชายแดน ระหว่างประเทศไทยกับสปป.ลาวมาอย่างช้านาน และที่สำคัญแม่น้ำโขงถือว่าเป็นแม่น้ำสายหลัก ที่มีอิทธิพลต่อการดำเนินชีวิต การทำมาหากิน การค้าขาย ของชุมชนตลอดแนวสองฝั่งแม่น้ำ พร้อมทั้งยังเป็นระบบนิเวศระบบห่วงโซ่อาหารขนาดใหญ่ตามแนวแม่น้ำมาอย่างช้านาน และถือเป็นแม่น้ำขนาดใหญ่ที่เกิดขึ้นตามกลไกของธรรมชาติ และได้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นนับตั้งแต่สาธารณรัฐประชาชนจีนได้สร้างเขื่อนกั้นแม่น้ำโขงขนาดใหญ่ นับแต่นั้นมาแม่น้ำโขงก็ไม่เหมือนเดิม เพราะอำนาจการควบคุมน้ำตกอยู่ในมือของประเทศจีน ซึ่งเป็นประเทศต้นน้ำ โดยปกติของแม่น้ำโขงแล้วนั้นในหน้าแล้งน้ำก็จะลดลงจนเห็นหาดทราย แต่เวลาหน้าฝนน้ำก็จะขึ้นมาเต็มตลิ่ง นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นประจำในสมัยก่อน แต่ในทุกวันนี้แม้กระทั่งหน้าแล้ง ซึ่งปกติแล้วแม่น้ำโขงจะลดลงต่ำมาก แต่ถ้าช่วงไหนที่ประเทศจีนต้องการจะให้เรือส่งสินค้าของตัวเองแล่นผ่านได้สะดวก ก็จะมีการปล่อยน้ำจากเขื่อนออกมาเยอะมาก จนทำให้น้ำโขงท่วมสูงผิดปกติ สร้างความเสียหายให้กับชุมชนริมแม่น้ำโขง รวมทั้งนกต่างๆที่วางไข่ในลำน้ำโขง คือรังและไข่ถูกน้ำท่วม นั่นเป็นหนึ่งตัวอย่างของการสร้างเขื่อนกั้นแม่น้ำโขงที่ถือว่าเป็นการทำลายทรัพยากรธรรมชาติและวงจรชีวิตในช่วงสิบกว่าปีที่ผ่านมา ซึ่งเกิดผลกระทบอย่างมากมาย และต่อมาในตอนหลังก็ยังมีการสร้างเขื่อนบนแม่น้ำโขงอีกก็คือเขื่อนไซยบุรีในประเทศลาว แถมยังจะมีเขื่อนปากแบง เขื่อนหลวงพระบางในประเทศลาวตามขึ้นมาอีก เพราะฉะนั้นระบบห่วงโซ่อาหารตามกลไกธรรมชาติถือว่าตกอยู่ในสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วง และยังส่งผลกระทบต่อภาคการเกษตร การประมงของชุมชนริมฝั่งแม่น้ำ พร้อมทั้งยังมีหลายคนตั้งข้อสังเกตว่า การที่ประเทศจีนสามารถควบคุมการเปิดปิดน้ำ หรืออาจจะเรียกว่าสามารถคอนโทรลแม่น้ำโขงได้ ถือเป็นความได้เปรียบทางยุทธศาสตร์อย่างหนึ่ง สำหรับประเทศที่เป็นประเทศต้นน้ำ แต่ผลกระทบที่สร้างความเสียหายก็จะต้องตกมาอยู่กับประเทศท้ายน้ำอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้